สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Auto Used Car นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดนะครับผม ครับวันนี้ก็จะพามาชม Honda MTX นะครับ สองร้อย RLL นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวโคตรแรโคตรหายากนะครับ หาได้ก็มาขายให้ผมได้นะครับผม โอเค
ผมซื้อครับ
ผมรับซื้อครับ <laughs> เอามาชมรอบคันนะครับผม รถคันนี้ปั้นใหม่ทั้งคันนะครับ
อย่ารถนะ เปลผ่า
ตัวโครงเป็นของไทยนะครับ โครงไทยแต่ว่า
ซื้อรถญี่ปุ่นมา
ซื้อรถญี่ปุ่นมา
สับอะไร
ใส่นะครับผม จึงจะมีเล่มทะเบียนนะครับผม
อ่า ดูข้อแตกต่างก็ได้นะครับ ดูข้อแตกต่างระหว่างร้อยยี่สิบห้ากับสองร้อย
อ่า แต่ตัวนี้มีทะเบียนครบโอนทั้งสองคันนะครับ
อ่าสองหมื่นหกห้าร้อยครับพี่
อ่า นะครับผม อ่า มาเริ่มชุดหน้าดีกว่า ชุดหน้านี้ก็จะเป็น
เงิน
อาร์ แอล แท้ตรงรุ่นนะครับผม เป็นตัวสองร้อยนะครับ
อ่า มันเป็นสองเลขสองอยู่ข้างหน้านะ
แกนโช้คใสๆนะครับสองข้าง อ่า มาที่ นี่ครับ ตัวร้อยยี่สิบห้าจะเป็นตัว ดัมเบรกนะครับ
เครื่องเดิมครับพี่ ราคา
อาร์ แอล จะเป็นดิสเบรกเดิมโรงงานนะครับผม ย้ำนะครับ เดิมโรงงานไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ล้อเป็นล้อ ดี ไอ ดี นะครับ
อ่าพี่พี่จะ
ดี ไอ ดี Japan
เอาประมาณวันไหนครับพี่
ครับผม หน้าหลังเลยนะครับ
ได้ได้
นี่ครับ ดี ไอ ดี Japan
อ๋อครับพี่ได้ได้ครับผมรถก็เดิมๆเลยพี่เป็นฝาแล้วก็
นะครับผม อาร์มก็จะเป็นนี่ครับอาร์มญี่ปุ่นตรงรุ่นนะครับ สองร้อย อาร์ แอล
เล่นไปแต่ไม่มี
สูบเลยนะครับ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรนะครับผม ใส่ได้ด้วยกันเลย
มันมันมันไม่ไหว
นอกนั้นก็ใกล้กันแล้วครับผม พวกอะไรต่างๆ ชุดสีก็เหมือนกันครับ ร้อยยี่สิบห้ากับสองร้อย
มันก็
แล้วก็ข้อแตกต่างอย่างนึงนะครับ เป็นตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี่เป็น สองร้อยนี่ไม่เหมือนกับ ร้อยยี่สิบห้า ครับ
พะเยาค่าส่งมันสองพันห้าครับพี่
เครื่องสองร้อยจะเป็น เอ ที เอ ซี นี่จะอยู่บน ด้านฝาสูบนะครับ
มันถ้าวิบากมันสองพันห้าครับพี่ถ้าไอ้เวฟแบบ
จะยื่นออกมานิดนึงครับ ส่วนตัวร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
มันจะเหลือ
จะอยู่ฝาสูบเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าพี่มีขนส่งถูกผมก็ลดให้สองพันห้าเลย
แต่ว่าจะเรียบ เรียบไปกับฝาเลยนะครับผม ความแรงก็ต่างกันแน่นอนครับ
ใช่ครับพี่ป่าไม้
อันนี้ก็กระโชกโฮกฮากนิดนึงครับผม
น่านนะครับ
แรงดึงๆนะครับ ตึงๆ อ่า เราทำใหม่ครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับผม ปลายท่อนี้ก็สองร้อยตรงรุ่นนะครับ ทั้งเส้นเลย ไม่ใช่แค่ปลายนะครับ ยกทั้งเส้นเลยนะครับ
ตัวนอกครับพี่สิบแปด
กระจก โอเค ไม้เรือนไม้ก็ย้ายมาเต็มครับ เรียบร้อย
สองสองหกรวมส่งให้ครับพี่
ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม โคมไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คตรงรุ่นเหมือนกัน ไอ แอล นะครับ จะมีซับแท้งตรงนี้นะครับผม อ่า โช้คตรงนี้ ซับแท้งยาวมาครับ สวยๆนะครับผม อันนี้เล่มชุดโดนครบนะครับผม ภาษีเต็ม นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับผมคันนี้ คันนี้อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับรถหายากนะครับ หาได้ผมก็รับซื้อนะครับผม สองร้อย อาร์ แอล แปดหมื่นห้าพันบาทครับ ชุดโอนภาษีเต็ม พร้อมโอนให้เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผม ราคานี้ รวมส่งไปด้วยครับ รวมส่งเลยครับ ราคานี้ ครบจบทุกอย่างแล้วนะครับผม รถไม่ต้องทำอะไรนะครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลย สวยๆแบบนี้ โช้คเติมลมนะครับผมลืมบอก อ่า โช้คเติมลมตัวไทย นี่นะครับ ตัวไทยจะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรนะครับผม ลูกเล่นมันเยอะกว่ากันครับ ญี่ปุ่นกับไทย แต่รถคันนี้ก็โอนได้นะครับ ถูกกฎหมายปกตินะครับผม อ่า โอเคครับผม แปดหมื่นห้าพันบาท สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เราทิ้งเบอร์ใต้ด้านล่างคลิปอยู่แล้วนะครับผม สวัสดีครับ